ช่วงปลายปีแบบนี้นะครับ เรามีรีวิวแท็บเล็ตตัวเด็ดๆจากค่ายหลักๆมาฝากกัน ซึ่งทั้งหมดนั้นเปิดตัวออกไปในช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกัน เพื่อต้อนรับช่วงเทศกาลซื้อหาของขวัญในช่วงปลายปี จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นกันด้วย iPad โดยแท็บเล็ตรุ่นใหม่จาก Apple นั้นก็มีให้เลือกกันอยู่ 2 แบบนะครับ นั่นก็คือ iPad Air และ iPad mini ที่จะว่าไปแล้วก็ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นมากครับ ถ้าสรุปกันสั้นๆก็คงจะต้องบอกว่า iPad Air นั้นก็คือ iPad รุ่นจอ 9.7 นิ้ว ที่มีน้ำหนักเบากว่าเดิม ตัวเครื่องบางลงกว่าเดิม ส่วนสเปคอื่นๆนั้นก็ใกล้เคียงกับ iPhone 5s หลักๆก็คือเปลี่ยนมาใช้ CPU A4 ที่ทำงานแบบ 64 บิต ในส่วนของ iPad mini นั้นครับก็น่าจะสมใจหลายคนที่รอคอย อยากใช้เครื่องเล็กๆ ขนาด 7 นิ้วนะครับ แต่จะได้หน้าจอชัดๆ แบบ Retina มาแล้วครับตัวนี้ แต่สเปคที่เหลือนั้นก็จะคล้ายของเดิมอีกเช่นเคยนะครับ กล้องนั้นก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่สักเท่าไหร่ ฉะนั้นโดยรวมแล้วแท็บเล็ตใหม่จาก Apple ถ้าเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ถือว่ามีความเปลี่ยนแปลงไม่เยอะมากครับ แต่ถ้าเกิดถามว่าแล้วจะซื้อไหมก็น่าจะเหมือนเดิมครับ ใครที่เป็นสาวก Apple นั้นย่อมไม่มีทางเลือกสักเท่าไหร่ จริงไหมครับ ถัดมาก็จะเป็นแท็บเล็ตตัวแรกสุดจากโนเกียรายนี้นะครับชิงตัดหน้าเปิดตัวก่อน iPad เพียงไม่กี่ชั่วโมง และก็ไปเปิดตัวกันไกลถึงอาบูดาบีเลยทีเดียว โดย Nokia Lumia 2520 นั้นดูคล้ายกับสมาร์ทโฟนตระกูล Lumia ทั่วไปแหละครับ ตัวเครื่องเป็นแบบชิ้นเดียว วัสดุเป็นแบบโพลีคาร์บอเนต หน้าจอขนาด 10.1 นิ้ว ความละเอียด Full HD และยังกันรอยด้วย Gorilla Glass 2 ใช้ CPU Snapdragon 800 มีกล้องหลัง 6.7 ล้านพิกเซล และก็รองรับ 4G LTE นอกจากนี้นั้นยังมีอุปกรณ์เสริมอย่างคีย์บอร์ดที่มาพร้อมกับ Touchpad ทำให้แปลงเป็นโน้ตบุ๊กได้เลย โดยตั้งราคาเอาไว้ใกล้ประมาณ iPad Air รุ่น 16 กิกะบิตครับ Lumia นั้นเป็น Windows RT รุ่นที่ค่ายอื่นๆ นั้นไม่ว่าจะเป็น Dell Asus Acer นั้นเขาถอดใจกันไปหมดแล้ว ท้ายสุดก็คงจะเหลือแค่ 2 ค่ายแล้วครับ Nokia กับ Microsoft และปีหน้านะครับ พอ Microsoft ซื้อกิจการ Nokia เสร็จสิ้น ก็คงจะเหลือค่าย Microsoft อย่างเดียวมั้งครับ ที่ยังใช้ Windows RT นะ พูดถึง Microsoft ก็ต้องพูดถึง Microsoft Surface 2 และ Microsoft Surface Pro 2 ครับสำหรับรุ่น Surface 2 ที่เป็น Windows RT นั้นขอข้ามไปครับ เพราะว่าดูไปแล้วอนาคตยังไม่สามารถคาดเดาได้ แต่สำหรับ Surface Pro 2 นั้นจากการทดสอบของหลายๆ กูรูพบว่าแรงสะใจเร็วสุดเหนือแท็บเล็ตอื่นๆ โดย CPU ที่ใช้นั้นเป็นรุ่นเดียวกับ MacBook Air 2013 แบตเตอรี่ก็ใช้ได้นานพอสมควรราวๆ 6-7 ชั่วโมง ถ้าเทียบกับ Surface Pro รุ่นเดิมนะครับ ถือว่าทำงานได้ดีกว่าเยอะครับ และก็ได้เปิดแอปให้ทำงานพร้อมกัน 2 ตัวได้ด้วย ส่วนรูปลักษณ์ภายนอกนั้นจะเหมือนกับรุ่นเดิมแทบทุกอย่าง อีกอย่างหนึงที่ดีขึ้นก็คือ Touch Cover 2 ครับ ที่เดิมหลายคนบ่นกันว่าเวลาพิมพ์คีย์บอร์ดแล้วติดบ้างไม่ติดบ้าง คราวนี้ Microsoft ยอมใช้เซ็นเซอร์เข้าไปพันกว่าตัวครับ น่าจะทำให้พิมพ์ได้คล่องขึ้น ซึ่งถือได้ว่าน่าจะตอบโจทย์ครับ ส่วนรุ่นที่เป็น Windows RT อย่าง Surface 2 นั้น ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเสี่ยงครับ ในฟากของ Google เองนั้นก็เพิ่งจะเปิดตัว Nexus 7 รุ่นปี 2013 ไปครับ ซึ่งก็อย่างที่ทราบนะครับ Nexus 7 นั้นเป็นแท็บเล็ตขวัญใจสำหรับคนที่ชอบอะไรแบบ Google Google แท้ๆ โดย ASUS นะครับเป็นคนผลิตให้ ในประเทศไทยก็มีขายครับ แต่ตั้งราคาแพงกว่าอเมริกามาก เพิ่งจะมาลดราคาก็ตอนที่ Nexus 7 รุ่นใหม่เปิดตัวเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมนี่แหละครับ ซึ่ง Nexus 7 รุ่น 2013 นั้นปรับดีไซน์ให้ดูเรียบกว่าเดิม ขยับโลโก้นิด ๆ หน่อยๆ หน้าจอ 7 นิ้ว CPU เป็น Snapdragon S4 Pro กล้องหลัง 5 ล้านพิกเซล ถ้าเทียบกับรุ่นเดิมถือว่าเปลี่ยนไปเยอะครับ หน้าจอชัดขึ้น CPU แรงขึ้น มีกล้องหลังมาให้ด้วย ส่วนน้ำหนักนั้นก็เบาลงนิดหน่อย เหลือเพียงแค่ 290 กรัมเท่านั้น เสียดายครับเวลาหมดก่อนครับ ยังไม่ได้พูดถึง Samsung เลย เอาไว้เดี๋ยวมาต่อกันคราวหน้าครับ